ตรงขาตรงนะคะ แล้วก็ อันนี้คือบิดตัวบิดตัวแล้วก็เอียงหน้ามาที่ขวามือบิดไปไหล่อย่ายกนะคะไหล่ต้องติดพื้น บิดมาแล้วก็ค้างเอาไว้แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าลึกๆนะคะ ลึกๆค้างไว้นานๆนะคะอันนี้ทำให้ดู อ่าเร็วเพราะว่าจะได้มีสเต็ปต่อไปนะคะ อ่าเสร็จอันนี้ก็ค้างไว้สัก ห้าหรือสิบ สิบวิ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ เน้นโดยตรงก็คือสลักเพชรก็ค่อยดึงขาลงมาแล้วก็อีกขาข้างหนึ่งก็ค่อยติดผนังติดกับผนังค่อยๆดึงลงมานะคะค่อยๆดูนะคะการทำ ทำเนี่ยเราก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราให้เลือดมันวิ่งขึ้นสมองแล้วก็ขึ้นหัวใจเนี่ยเราอย่าทำเร็วเราทำไปเรื่อยๆเหมือนรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายสบายๆลมหายใจนะคะเราไม่ต้องทำเร็วนะคะ อ่าทำไปเรื่อยๆก็จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้นะคะ อันนี้ก็จะเน้นขาแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งพอเราทำด้านนี้เสร็จแล้วก็สลับข้างมาทำอีกด้านหนึ่งนะ อันนี้คือเน้นเน้นสลักเพชรโดยตรงนี่เส้นนี้ดึงขานะดึงขาแล้วก็แล้วก็คล้องที่เข่าคล้องที่เข่ามาเลย แล้วก็โยกเข่ามาถึงตรงหน้าอกเราเนี่ยโยกลงมานะคะโยกโยก โยกแล้วก็ค้างไว้จะได้เส้นสลักเพชร อืมนี่ค่ะ จะได้เส้นอันนี้ แบะขาออกแล้วก็ดันดันเข่าทั้งสองด้านนะคะ ดันเข่าดันเข่าออกไป นะ แล้วก็โยกขึ้น ตอนที่เราเสร็จแล้วเราจะลุกเราก็ค่อยลุกขึ้นมานะคะ เราอย่าลุกเร็วก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆลุกขึ้นมา อ่าเราอย่าลุกพุบพับเพราะจะทำให้หน้ามืดได้นะคะ ค่อยๆลุกแบบนี้นะคะ อ่าสวัสดีค่ะทำ อ่าทำไปเรื่อยๆนะคะ
วันละนิดละหน่อย
ทำวันละนิดวันหน่อยค่ะ
ของเราแข็งแรง
เพื่อสุขภาพของเราร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะ
สวัสดี